คำเตือน คลิปวิดีโอหรือเนื้อหาภายในเกมอาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพและหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมหรือเอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ถ้าหากอ่านถึงตรงนี้แล้วและอายุถึงแล้ว อย่าลืมนั่งให้ห่างจากจอและเปิดไฟให้สว่างในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับ พบกับผม BSP เราอยู่เกม Uncharted The Lost Legacy นะครับ วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง พัก Dead Space ไปก่อน มันจะตึงเกินไปหน่อย เพราะว่า ผมไม่รู้สิ ก็เปลี่ยนดูบ้าง ก็กลับมาทำด้วยนะ <laughs> วันนี้ก็จะไปต่อกับเนื้อเรื่องของโซอี้ เอ้ย โซอี้อะไร โคอี้ แล้วก็ ชื่ออะไรวะ นาดีนนะครับ ก็จะเป็นไง ผมก็ลืมๆไปแล้ว ไม่ได้เล่นเป็นเกือบเดือนแล้วป่ะ <laughs> ก็นั่นแหละ ไปต่อกันเลยดีกว่า
Hard to believe it's real.
ไม่อยากเชื่อเลยนี่มันของ จริง
Imagine what it took to make this. Craftsmen, the engineers.
Craftsman พวกวิศวกร ใช่
Their work still stands,
งานปั้นเขานี่ จ้าบไปเลย
but they're
แต่
gone.
มันพวก เขาตายไปแล้ว
Maybe their king should have used their wealth to protect his people and not make such an inviting target.
อ่าฮะ เฮ้ย อ๋อ ลืมไปว่าผมใส่กำไลอยู่ มันน่าจะมีนี่มั้ง สมบัติใกล้ๆก็น่าจะเตือนแหละ คงจะมีนะ ถ้ามันอย่างนั้น ปืนกูยังอยู่ปะวะ โอเค ไม่เล่นนานผมลืมแล้ว เล่นยังไงบ้าง เดี๋ยวนะ ทางไหนเนี่ย ทางนี้น่าจะไปได้หรือเปล่า โดด
Found the stairs down. What's left of them anyway. Any thoughts how we get up to the crown?
Did you bring the helicopter?
เอาฮอมาป่ะ
Left it at home. Bum.
วางไปจอดไปที่บ้านนะ
Then I guess we're climbing.
คิดว่าเราควรจะปีนไปแล้วกันนะ <laughs> แซวกันเล่นเฉย เฮ้ย นี่ไง เห็นป่ะ สมบัติอยู่ใกล้ แปลว่าสมบัติอยู่ใกล้มากๆนะครับ เนี่ย ถ้าเรืองแสงเงี้ย แปลว่าใกล้มากๆ นี่ไง เราได้อะไร เราได้ พาดุกทีแคนดี้ โอเค ผมลืมปิด Google นะครับ กลัวเครื่องมันทำงานหนักเกินไป ไม่ใช่อะไร
Over here. We can swing across.
คราวนี้ เราสวิงข้ามไปได้ ไหนวะ อ๋อ นี่ไง โอเค เรา เอ้ย กดเลยนะ
Okay.
โอเค พร้อมนะ
You first.
ไปก่อนเลย วู้ฮู้ ไปนู้นใช่ไหม อีกรอบเพื่อความแน่ใจ โว้ว แป๊บนึงนะ กดอะไรมันเปิด FPS ปะเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วปุ่มมัน
Okay.
โอเค
Where to now?
Look for a way up.
เราอยู่ไหนอ่ะ ก็ขึ้นไปข้างบนไง นี่ปะ
There, look.
เอ้ยดูสิ
You can see some structures beneath the falls.
You're right.
เดี๋ยวนะ นั่นปะ ฮึบ สมบัติอีกแล้วเหรอ แปลว่าสมบัติอยู่ข้างบนแน่เลย หรือว่าอาจจะอยู่ในถ้ำหลบดิ อยู่ตรงนี้แน่เลย หรือเปล่าวะ มันใกล้มากๆอ่ะ แปลว่าอยู่แถวนี้แน่เลย เอ้า สรุปอยู่ไหนวะเนี่ย คือมันอยู่ใกล้นะ อยู่ข้างบนเปล่าวะ หรือว่า อาจจะอยู่ตรงนู้นเหรอ ก็อาจจะเป็นไปได้
Up we go then.
เฮ้ยเหี้ย ผมว่าอยู่ข้างบนแน่เลย
Okay.
คือมันใกล้มากอะ หรือว่าอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามานี้แล้วมันไม่เจอแล้วอะ
They're even more impressive up close.
And we're about to get close.
เอ้ยนี่ไง ตรงนี้แน่เลย อันนี้ไง คงจะเป็นถ้วยหรืออะไรอย่าง ไปแล้วจ้า อึ๊บ
My apologies.
โทษทีนะ
Up here.
Coming!
โอเค เราอยู่บนรูปปั้นของใครเนี่ย พระนารายณ์พระศิวะไม่รู้
Come on, this way.
You sure it's safe?
พระพิฆเนศ
You know, you keep asking me that. It'll save us both some time if you...
เฮ้ย
Oh,
เชี่ย
boy.
โหเกือบไป
It's definitely not safe, by the way.
มันไม่ปลอดภัยจริงนะเนี่ยพูดตามตรง
I saw.
เห็นแล้ว
Think you can get back up here?
กลับขึ้นมาได้ไหม
Yeah.
ได้
Keep going.
ไปเลย
I'll catch up.
เดี๋ยวตามไป
Yeah,
อ่ะ วันนี้
I've got you.
เดี๋ยวรับเอง
All right, I can manage.
โอเค
Just accept my help.
Fine.
โอเค
Come on up!
เร็วเข้า
But only because you said please.
I didn't, actually. Thought you said Ganesh was the remover of obstacles.
อุ๊ย
He's more than happy to place him in your way if he thinks you'll benefit.
That why the horse and I chosen for Halibut?
ฮอยซาร่าแฮนเบตี้
He's also the Lord of Good Fortune, the one you pray to for prosperity and success.
ภาษาแขกเหรอหรือ อะไร
Got it. That's cool.
อ๋อโอเคมีทางไปต่อนะ แล้วผมโดดกลับไปอ่ะไม่ได้มั้ง เฮ้ยแป๊บนึงนะแล้ว อ๋อ
Is this really the only way across?
นี่น่าจะไปทางเดียวที่ไปได้ โอ้ยเชี่ย
You having fun out there?
วู้ฮู้สนุกปะน่ะ เดี๋ยวก็รู้เอง
Amazing.
มีหินร่วงแน่เลยผมว่าต้องมีหินร่วงแน่เลย
Oh,
โอ้
Fun, right?
สนุกจริงไหม
that is the craziest thing I've ever done.
เป็นเรื่องที่บ้าที่สุดที่เคยทำมันเลย มีอะไรหรือเปล่าไม่มี อู้ ตกไปตายไงไม่ลงดีกว่า
Got it.
โอเค ซ้ายขวา เล่นโคอี้มันง่ายอย่างหนึ่ง คือถ้าจะหาสมบัติก็ดูไอ้กำไรก็จบ
You're doing great, China.
I'll be doing better when we get to the crown.
เล่นนาธาน หาต้องนานไม่
Surprised we haven't seen Asav yet.
เจอ
Knock on wood.
เอาจริงผมไปเปิดเว็บดูด้วยนะสมบัติอะ
I can see Doubt we'll see him up here.
Why is that?
He'd have landed stones to climb this high.
น่าอะไรอะ เดี๋ยวนะไปไหนวะเนี่ย โอเค เอาละ เจอกันพระพิฆเนศ หอยซาลา ฮานาปตี
I think I see a place we can swing over to the crown. Just a little farther to go.
มันอยู่ไม่ไกลมากเฮ้ย
Oh! Woo! Thank you.
Hurry up and climb!
ขอบคุณ เร็วปีนขึ้นมา ลื่นจะตาย โอ้โห โคตรสวยอะ
Huh? Worth it?
คุ้มไหม
Impressive.
วิเศษไปเลย
Yeah.
ใช่
Oh.
Now,
เอาละ
how do we get off this thing?
แล้วเราจะไปจากตรงนี้ยังไงเนี่ย เดินสิจ๊ะ
Okay.
โอเค
Easy does it.
ค่อยๆเดินแล้วกัน โอ้โหค่อยๆเดินอีกทีให้กูปีนแล้ว โอ้ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวา
All right.
โอเค
Feels more sturdy up here.
เหมือน จะชันหน่อยนะเนี่ย
Don't jinx us.
โอเค
Here's our way in, courtesy of the Persian army.
นี่แหละทางเข้าเรา ทางเข้าเราอยู่งี้ใช่ไหม ลงแล้วนะ โอ้
Wow,
ว้าว
nice shot.
ลงได้สวยนี่
Persians must have had a trebuchet.
Trebuchet?
Trebuchet อะ
Can't you just say catapult like a normal person?
พูดว่า catapult
A trebuchet is a type of catapult.
catapult คือ อะไรวะ
It can handle heavier projectiles, like this one, and fling them longer distances.
Catapult นี่มันในนี้ปะ
Right. You learned that in your military training?
Catapult เหรอ
I looked it up on Wikipedia, like a normal person.
Catapult มันคือกระสุนปืนปะขว้างหรือยิงก้อนหินอ่ะนั่นแหละ catapult ก็อารมณ์แบบกระสุนหินยักษ์อะที่คนสมัยก่อนใช้ยิงกันอะนักรบอะกองทัพนั่นแหละประมาณนั้น โอเคลง
Ready?
พร้อมนะ
After you.
Incredible. It's our old friends, Parashurama and Ganesh.
สุดยอด เชือกมันยาวไหนวะ
Looks like they're fighting.
เหมือนเขาจะสู้กันนะ
Well, when the Hindu gods aren't off fighting demons, they're sometimes fighting each other.
บางทีที่เขาไม่ได้สู้กับสัตว์ประหลาดก็สู้กันเองนี่แหละ
I guess it's not really his style.
ไปนั้นปะวะโอเคเฮ้ยนั่นไงโอ้โหสมบัติเห็นเลย
No. They just carved this whole place out of the mountain?
Sure looks like it.
สักอย่างอะไรก็ได้ไปไหนวะเนี่ย
They barricaded the door.
เหมือนปิดประตูไว้นะ
Guess they didn't expect the Persians to drop in from above.
You'd think after two prior invasions they'd be prepared for anything.
Or they just never thought they'd be defeated.
สบายเลยผมได้นี่มาแล้วเอ้ยทางเข้าได้เหรอโอเคเจอกันไปต่อไม่ได้แล้วคงต้องไปทางนั้นละมั้งนาดีเดินมาเห็นปะเนี่ย
Through here.
ทางนี้
Hey, look.
เฮ้ยดูสิ
Armaments. You were right, Nadine.
I have my moments.
อาร์มาเมนนี่คืออะไรวะภาพแกะสลักปะ
Looks to be a mix of Persian and Hoysala.
First line of defense.
Now we're getting somewhere.
อ้าวนี่ไงมันจะเป็นเขี้ยวปะฟันปะวะสักอย่างไม่ดูรู้ว่าเป็นเขี้ยวเอ้ย
Hey, another one of these doors.
มันจะมีประตูอีกบานนะ
Now let's see.
ไหนดูสิ
Oh, good. This one actually works.
โอ้เยี่ยมเลยมันได้ผลเสมอเลยฮะเฮ้ยอะไร
There we go.
นั่นไง
Nice to get some light.
อย่างน้อยก็เจอไฟ
Crypt in here.
Crypts and burials aren't really a Hindu thing. They generally favor cremation. It's a beautiful ceremony, Antyeshti, Sanskrit for last sacrifice.
ภาษาสันสกฤต
Sacrifice?
การเสียสละครั้ง
The idea is our bodies are merely borrowed vehicles and you're returning it so that others might benefit.
สุดท้าย
It's a lovely sentiment. But too late for these poor bastards.
ช้าไปแล้วไอ้พวกเวร
Hey, up here.
เฮ้ยบนนี้
What the hell?
อะไรวะเนี่ย พระเจ้า
This was it? Their final stand.
Ugh.
เออ
Wasn't enough to save their empire. But their loss is our gain.
มีสมบัติไหมจ๊ะ อันแน่ ไม่เดินมาไม่รู้ปะเนี่ย มีสมบัติ อยู่ตรงนี้แล้วปั่นนะ นี่ไง คืออะไรอะ มีดอะ Palm Leaf Manuscript สมุดจดอะ
Here's our way in.
นี่ไงทางเข้า
Nadine, can you lend a hand with this chap?
นาดิน
Sure.
ยืมมือหน่อยแป๊บนึงได้ไหม
Come on, old fellow. There we go.
เอาแล้วนะ ค่อยๆเข้าไปนะพี่สาว โอเค
Excuse me.
โทษนะคะ
Sorry.
โอเค โทษที
We must be getting close.
เราเกือบจะถึงแล้ว
Hopefully closer than these guys.
หวังว่าจะใกล้กว่าพวกนั้นแล้วกันนะ ก็น่าจะเป็นพวกไอตัวร้ายภาคนี้ชื่อเหี้ยอะไรวะ ไม่รู้จำไม่ได้ เฮ้ย กับดักปะเนี่ย
This device.
Let's hope it doesn't turn on the water in here.
ขออย่ามีน้ำไหลเข้ามาในนี้แล้วกัน <laughs> ก็คงจะเป็นอย่างนั้น เหมือนจะเป็น puzzle เลยอะเราหมุนก็ได้
Huh.
อ่ะ
Well, that's different.
What is all this?
นี่อะไรอ่ะ
If I had a guess, I'd say it's some kind of lock mechanism to open
ถ้า ให้เดานะเหมือนจะเป็น กลไกการล็อกประตูเปิดประตูนั่นไง
that door. Okay, on the left, we have
โอเค ทางซ้ายเรามี
Shiva gifting Parashurama the axe, and on the right, we have Parashurama
พระศิวะ ให้ขวานแล้วก็ทางขวาเรามีพระราชุรามา
chopping off Ganesha's tusk.
กำลังสับงาพระ
Wait,
พิฆเนศ
with the axe?
นั่นขวานนั่นนะ
Yeah.
ใช่
The one that Shiva, Ganesha's father, gave to Parashurama?
Yeah.
อ่าฮะ
It's messed up.
That's family.
นั่นแหละครอบครัว
Come on, let's see about opening that door.
ดูกันดีกว่าว่าเปิดประตูยังไง เดี๋ยว นะ
So how does all this work?
เหมือนจะใช้การเล่นเงาปะ
Only one way to find out. Let's see what this does. All right, that slid the piece away from me.
It's shut on you too.
อ๋อ
Let's try this.
ยก อันนี้ยก ซ้ายยกขึ้นใช่ป่ะ
Over you go.
อันนี้ยก อ๋อเข้าใจแล้ว อีกฝั่งก็ยกหมุน ใช่ไหม
I see what's happening.
The shadows match the murals.
Right, so let's see if I can line them all up.
โอเค งั้น
This actually looks like fun.
เราต้องเอารูปเนี้ยยกไปนู่น แล้วก็เข้าไปตรงนู้น ก็คือต้องไปตรงนี้ กูไม่ได้ดันขวานไอ้เหี้ย
How about this?
เอ๊ะแต่รู้ว่าได้วะ
Okay, what next?
เดี๋ยวนะ มันต้องมีตัวขัดตัวหนึ่งป่ะ เดี๋ยว ยังไงวะ เดี๋ยวนะ มันต้องเอาตัวขัดอะมาตัวหนึ่ง ก็คือเราต้อง ไม่ใช่
And now?
ก็
There's
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องไปฝั่งนู้นดีกว่า
nowhere for them to go.
โอเค แล้วเราก็จะเอาไอเนี่ยไปนู่น แล้วก็ดันเข้าไป แล้วตรงกลางจะกลายเป็นขวานพอดี เดี๋ยวดู เห็นไหม easy แล้วก็เดี๋ยวนะ กูต้องทำยังไงวะ ทำให้ขวานเท่ากันปะ ยากชิบหาย ลงไป เอ้ย เดี๋ยวดิ ทำไมมันเป็นงี้วะ กูต้องเอาอะไรออกวะเนี่ย แป๊บนึงนะ ผมต้องเอาอะไรออกวะ มันต้อง รู้แล้ว คิดออกแล้ว เราจะทำการสวิตช์ฝั่งมัน แล้วการที่เราจะ เอาพี่ชายคนนี้ไปไว้ตรงนู้น เดี๋ยวดิ เอ้ย เดี๋ยวเอากลับไปก่อน โอเค แล้ว ตรงใช่ไหม ตรงป่ะ เอาไอ้เนี่ยไปอยู่นู่น แล้วเราก็เอาไอ้เนี่ยดันขึ้นไป มันจะได้งาพอดี ถ้าให้เดา easy แต่ฝั่งนี้ไม่ easy เลย เพราะว่าแม่งไม่เห็นไม่โดนด้วย เชี่ย อะไรวะเนี่ย กูต้องทำยังไงวะเนี่ยนะ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว โอเค เราได้ละ ทำไงต่อวะ <laughs> ทำไงต่อวะ เอาหนึ่งนะ แล้วมาอยู่เหี้ยอะไรฝั่งนี้วะเนี่ย โอเค พระพิฆเนศใช่ป่ะ แล้วก็ดันพระพิฆเนศแม่งไปเลย ไม่ใช่มึงครับ กูหมายถึงพระพิฆเนศไอ้เวน ไปพระพิฆเนศจะไปไหนก็ไป อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว มันติดไอ้นั่นนี่หว่า เดี๋ยว เราต้องเอาอันนี้ออกมา
I've got an idea.
เชี่ยทำไมยิ่งแก้มันยากวะ
Hold on, just swallowing my pride.
You need to move the pieces so the shadows line up with the shapes on the mural. Looks like the left side should be Shiva, X, and Parashurama. The right side should be Parashurama, Tusk, and Ganesh.
Got it.
พอเข้าใจอยู่หรอกแต่ คือมันซ้อนกันอะภาพแม่งซ้อนกันอะเดี๋ยวนะขอดันนี่กันเลย
You should figure out which piece goes in the middle, then move the other pieces in the outer ring.
All right, I'll give it a shot.
เดี๋ยวจะลองดูนะจ๊ะพอดันรูปนู้นรูปนี้แม่งไปด้วยเอาเจ๋งเลยอย่างแจ๋วเลยพี่ชายมัวหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยตรงนี้ตรงแล้วอ่ะเหลือตรงนู้นนะยังไม่ตรง เพราะว่าพระพิฆเนศยังดันไม่ได้ พระพิฆเนศต้องคือต้องเอาไอเนี้ยออกมา คือกูต้องทำยังไงวะ <laughs> นี่เหรอ ก็ตรงแล้วอะแต่ขวานจะไม่ตรงประเด็นอะ ยากจัง
The two center symbols on the mural are the X and the tusk, so the piece in the middle should have elements of each.
มันมี reset ไหมเนี่ย มี reset ปะ reset รูปปั้นอะมีปะ นาดีมึงมาทำแทนได้ไหมเนี่ย ยากชิบหาย
How about this? Okay, what next?
โอ้
I think that's it.
You did it. Door's open.
All in a day's work.
กว่าจะผ่าน
Salar and the tiger.
ซาลาแล้วก็เสือ
Here we go.
ลุยเลยนะ
Fingers crossed.
ปิดเฉย
That's supposed to happen?
มันจะเกิดอย่างนั้นจริงไหมเนี่ย
Hello.
ไม่รู้
Just don't get us killed.
อย่าทำ เราตายก็พอ
You're no fun.
<laughs> ไม่ตลกซะเลยนะ
Ready?
พร้อมนะ เราจะตายไหม
Whoa, whoa, whoa. Careful.
โอ้โว้โว้โว้
Amazing.
What the Shiva?
My thoughts exactly.
พระศิวะเหรอ
Fraser?
Ross? Oh, no. No, it's okay.
ไม่ เป็นไร
I think we're going to be okay.
เราคิดว่าไม่ได้เป็นไร
Okay.
นะ
Where the hell's the tusk?
I don't know. None of this makes any sense.
ไม่รู้เหมือนกัน
Yeah, it does.
ใช่ก็ อย่างนั้นแหละ
The Hoysala sent us on a fool's errand.
I think you're right.
คิดว่าเธอพูดถูกนะ
Terrific.
No, hear me out.
ไม่ ฟังก่อนสิ
Ganesh is the symbol of...
พระพิฆเนศคือ
Halebidu.
And Shiva
และ พระศิวะคือสัญลักษณ์แห่ง
was the symbol of...
Belur.
Which was the old...
เบลู
The old capital.
Exactly.
ใช่แล้ว
What if the king built this spectacular city and it was a wonderful target for the Persians?
And the old capital was forgotten. So this whole city was a decoy.
What if they let it get plundered to protect Belur?
And their treasure.
I'm willing to bet the tusk was never here
งาไม่เคยอยู่ที่นี่
at all.
เลย
So where's Belur?
แล้วบาลูอยู่ไหน
Oh, shit.
โอ้ เวน
This is definitely not supposed to happen.
มันไม่ควรจะเกิดนี่ใช่ไหม
It's coming loose! Grab the edge, quick!
โอ้
Tracer! I'm okay!
ไม่เป็นไร
Go!
เอ้าเกมค้าง ไปไปไป โอ้
Hey! Up the stairs! Come on!
ข้างบนเร็วเข้า
Hey, don't stop, keep going!
Oh!
โอ้
Oh! Damn it!
Tracer! I'm fine. Go!
โอ้เกือบตกแล้วเนี่ย เกือบตาย <coughs> พระเจ้า
You all right?
เป็นไรไหม
How the hell are we still alive?
ไม่อยากเชื่อเลยเรารอดตาย
Raw talent.
โอ้
A little bit of luck.
โชคดีไปนะเนี่ย
Hey.
เฮ้
Nice work, partner.
ทำดีมากคู่หู
Over there. Jesus! What was that? <laughs> I'm really embarrassed for you right now. <laughs>
เฮ้ย
Correct me if I'm wrong, but wasn't there a huge waterfall here?
โอ้น้ำตกยักษ์เหรอ
There was.
ใช่สิ
What the hell is that?
น่าอะไรอ่ะ
Aqueducts. Water's channeling there from the falls.
Amazing. Did we do this just now?
Well, technically I did.
Cocky.
Look,
ฟังนะ
sorry if I cut too close to the bone back there.
Oh. That's all right.
ไม่เป็นไร
You know, you two would have got on like a house on fire. He was also a really stubborn dickhead.
โอ้โห ภาพโคตรสวย
You know, none of this could have possibly gone unnoticed.
ได้หน้าปกทั้งสองรูปเลยเนี่ย
We should probably get out of here.
Good point. Follow me.
Right.
งั้นตามมา
Oh.
โอเคเฮ้ยนาดินทำอะไร
The water is being channeled toward the gate, so let's follow the aqueduct.
Copy that. Fraser,
มันดำน้ำได้ปะวะ
come on. Don't have time to play Marco Polo.
<laughs>
Oh. You all right?
มาโคโปโน what the fuck โอ้ดำน้ำได้ด้วย เท่จัด ดำน้ำได้แต่ไม่รู้ไปไหน เราสามารถไปตรงน้ำนี้ได้ปะวะ เราจะตายปะ ผมไม่ลองดีกว่า ตายแน่นอน โอเค งั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกัน part หน้ากับการเดินทางของโคอี้และก็นาดินนะครับว่าจะเป็นไงนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองติดตามกันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค ตอนนี้ผม สถานะขึ้นไม่ได้ โอเค เจอกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันนะจ๊ะ